สวัสดีค่ะสองแม่น้องโฮมด้วยจ้า วันนี้มื้อนี้เฮ็ดน้ำยาอ่าน้ำยาป่านะคะปลานิลค่ะ ต้มเครื่องอยู่เด้อจ้าเครื่อง ต้มเครื่องให้เปื่อยก่อนเด้อจ้า เอาไปตำค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็กระชายค่ะ หัวหอมกระเทียมค่ะพริก ต้มใส่น้ำปลาร้านะคะปลาร้าแล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ ต้มมันเปื่อยก่อนจ้า เปื่อยแล้วตำนะคะ น้ำยา ป่านะจ๊ะ แม่น้องโฮปให้น้ำยาป่านะจ๊ะ หาเบิ่งตอนตำแล้วก็ตอนเอาลงนะจ๊ะ ใส่ตีนไก่จ้ะตีนไก่ต้มไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรอรอขั้นตอนการตำนะคะ ต้มให้เปื่อยกันค่ะ เครื่องเรียบร้อยเลยนะคะปลานิ่น ตะไคร้นะเอ เครื่องตำเรียบร้อยแล้วจ้ะ หอม กระเทียม กระชายพริกนะคะแม่น้องพบใส่พริกป่นไปน้ำเด้อจ้ะใส่ทั้งพริกอันนั้น พริกแกพริกที่ห่อต้มแล้วก็พริกที่พริกป่นนะจ๊ะลงไปเล็กน้อยบ่ได้คั่วเด้อจ้ะแม่น้องพบบ่ได้เอาไปคั่วก่อนนะจ๊ะสิใส่ลงไปเลยนะจ๊ะ ใส่ลงไปในหม้อเออต้ม น้ำเฮาเออน้ำปลาร้าเฮานี่เลยนะจ๊ะ น้ำต้มปลาร้าเฮา บ่ได้ไอ้นั้นเด้อจ้ะไม่ได้เอาไปคั่วนะคะ ยาปลานะจ๊ะ ยาปลานิ่นนะจ๊ะขนาดสองชิ้นยังแบบ ข้นเลยจ้ะ ตีนไก่เฮาเนาะ นี่จ้ะ น้ำยาปลาตีนไก่จ้า เริ่มเดือดแล้วเด้อจ้ะ อืม เริ่มเดือดแล้วค่ะ เริ่มเดือดแม่น้องฮบใส่น้ำปลานะคะ แม่น้องฮบใส่เกลือไปบ้างแล้วนะคะ น้ำปลาร้าก็ใส่ไปแล้วนะคะ ใส่ผงนัวด้วยจ้ะบัดนี้เด้อ ใส่ผงนัวด้วยจ้ะ ใส่ผงนัวด้วยจ้ะ อืม ใส่ไปแล้วจ้ะ ชิมเลยนะจ้ะ อืม แซ่บขนาดจ้ะ ขนาด แม่น้องโฮปใส่อันนั้นลงไปเลยนะจ้ะ หอมจ้า โอ้ยนัวขนาดแซ่บขนาดด้วยจ้ะ ให้มันเดือดเล็กน้อยนะจ้ะ ขนาดใส่แค่สองชิ้นเนี่ยโอ้ยปานนั้นนัวขนาดจ้ะ ปลาร้า อันนี้เสร็จแล้วนะคะน้ำยาป่าค่ะ นัวๆเลยเด้อจ้าตีนไก่จ้า มาเด้อมากินอ่า ขนมจีนบ้านแม่น้องโฮปด้วยจ้าขนมจีนตีนไก่ น้ำยาป่าค่ะ ด้วยจ้า แซ่บ รับรองจ้ะ